สวัสดียามเช้าครับ อยู่กับ Kao Freedom เหมือนเดิมนะครับ วันนี้พามายามข่ายเหมือนเดิมนะครับ ข่ายห้าเซนเหมือนเดิม เอาใส่ไว้ในคลองธรรมชาตินะครับ อยู่ติดไร่ผมเองนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ปลูกพริกนะครับ เวลาก็ใกล้จะเจ็ดโมงนะครับ น้ำค้างยังแรงอยู่เลยครับ พริกก็ใกล้จะได้เก็บแล้วครับ เพิ่งจะปลูก ยังไม่ได้เก็บสักงวดเลย ก็เริ่มมีเม็ดแล้วนะครับ พริกหยวกนะครับ หรือพริกยำนั่นเองครับ ชมบรรยากาศยามเช้านะครับ เข้าหน้าหนาวแล้ว ไม่กล้าลงน้ำนะครับ ขนาดห้าเซนครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะมีตัวไหม แต่ว่าตรงนี้ผมเห็นเหมือนมีปลาตะเพียนขึ้นมากินลูกไม้ เวลาลูกไม้มันร่วงลงน้ำครับ ก็จะมีปลาขึ้นมาฉกกินนะครับ ก็เห็นตัวอยู่ ก็เลยลองเอาข่ายห้าเซนมาใส่ดู ติดตามชมกันครับ คลองตรงนี้ผมก็สูบน้ำขึ้นไปใช้นะครับ เอาไปรดผักนะครับ ที่ปลูกอยู่ข้างบน เดี๋ยวไปเชงดูดิมีตัวไหมอ๋อมีตัวครับ เหมือนมีตัวติดอยู่ นี่ไง ปลาตะเพียนครับ นี่ อ๋อ นู่นไง สองตัว ที่เห็นนี่สองตัวสามตัวครับ นู่นนะครับ ขาวๆ นี่ครับ ขาวๆนู่นนะ ดิ้นๆอยู่นู่นนะ โอ้ ทางนู้นก็มี นี่อีกตัวหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน ครับก็ นี่นะครับปลาตะเพียนธรรมชาตินะครับ โอ้ไซส์กำลังดีนะครับห้าเซน ปลาตะเพียนนะครับของธรรมชาติ เนี่ยครับไซส์กำลังสวยเลย กำลังทอดกรอบเลยครับปลาตะเพียนรุ่นนี้ราดพริกนะครับ ทอดกรอบๆราดพริกอร่อยนะครับ นี่ครับ ก็มี นี่อะไร นี่ปลากระแหนะครับ นี่ แล้วก็ปลาขาวเล็กตัวหนึ่ง ได้ทั้งหมดก็ กี่ตัวหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้เก้าตัวกับไอตัวเล็กนี่นะครับ <laughs> เนี่ยครับ ไซส์ขนาดนี้ทั้งนั้นเลยไซส์กำลังสวยเลยครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นใต้ต้นลูกไม้ครับ เดี๋ยวมันผมเห็น ลูกไม้มันร่วงลงมาเนี่ยครับ ลูกไม้ ร่วงลงมา จ้อมจ้อมอย่างเงี้ยแล้วก็ ปลาตะเพียนมันจะขึ้นมาโฉบนะครับ ผมเลยลองเอาข่ายมาดักดู ได้ผลครับ นี่ครับสภาพ ของธรรมชาตินะครับ ผักกูดก็เยอะครับผมข้างบน นี่ครับดงผักกูด วันนี้ไม่มีเวลานะครับวันนี้ นี่ครับ ผักกูด วันนี้มีงานครับ ต้องเก็บผักไปขายนะครับ วันนี้ได้รอบเก็บมะเขือพอดี ต้องรีบขึ้นไปเก็บมะเขือนะครับนี่ครับดงผักกูดล้วนๆเลยครับข้างบน นู่นนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปทำงานต่อครับ ครับถ้าชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ